การลาจ้าลาศีล
นมัสการ <laughs>
ลาศีลลาพ่อ
ค่ะ เป็นจั่งใดมื้อคืนนี่
ฮะ
เป็นจั่งใดมื้อคืนนี่
ม่วนล่ะเนาะ
ม่วนติ ม่วนแต่เจ้าของติ ผู้อื่นม่วนบ่
โอ้ยม่วนแต่เจ้าของจังได
ฮะ
นี่หนูจะเว้าสู่ฟังเนาะหนูก็ทำท่า
ค่ะ เอาเว้าให้ฟังแหน่เว้าให้ฟังแหน่ มันเป็นเหตุการณ์ประมาณใดยังไง
ก็คือสังเกตการณ์เนาะเป็นคนบ่แม่นเป็นคนปึกเด้
ค่ะ อืม
อยากสังเกตการณ์ว่าเขาเจ้ามางานนี่มาด้วยกระแสหรือมาด้วยความ
ปึกอยู่แต่ว่าบ่ป่อง
โอ้ยเขาเจ้ามาด้วยกระแสหรือมาด้วยอิหยังจั่งใดเนี่ย
<laughs> ค่ะ เออ กระแสนั่นล่ะกระแสนั่นล่ะ
เออก็เลยทำท่าขึ้นไป
เออ
เป็นตลกก็เลยไปฟ้อนไปเบิ่ง
อืม อันนี้โดยปริยายบ่นี่
โดยปริยาย
หรือว่าสมมุตินำไปตามเรื่องซื่อๆ
บ่โดยปริยาย
เหรอ
บัดนี้อันนี้มาสังเกตการณ์แหน่นี่
ติ
บัดนี้ก็ลงมาเนาะก็มาลึบหน้าออก
เออ
ลืบแปลว่าอะไรลืบ
แปลว่าลบ
อืม
บัดนี้ก็ไปหน้าเวที
เออ
ก็เลยไปเบิ่งว่าเขาเจ้าม่วนอีหลีบ่จั่งซี้นะ
เออ ๆ ๆ
โอ๊ยเขาเจ้าก็ม่วนอีหลี
อืม โอ้ผู้ใดมาลัยก็ได้
เนี่ยแตงโมเราแล้วเนี่ย
ผู้ใดก็ได้ล่ะ
แตงโมเราก็เมียกินเรือนเราตั่ว
ผู้เสียก็เสียก็ถามแหน่นี่
ไม่ เราเอาใส่รถไป เพราะว่ารถเรายังไม่ไปนะตอนนี้น่ะ
เอาไปถามแม่บ้าน
ถามแม่บ้านเอาไปคืนให้เขา
งานถามแม่บ้าน
เออ เอาไปคืนให้เขาแล้วไม่เอาของเขาอะ ไม่เอาของเขานะลูก ไม่เอา อย่าเอาคืนไป
อ้าวมันแรง
บักแตงโม <coughs> เอาให้หนุ่มโจ เราเอาหน่วยหนึ่ง ให้หนุ่มโจหน่วยหนึ่งก็ได้ เอาไปให้เขา
<coughs>
<coughs> เอาขอบใจ
อยู่ดีมีแรงเด้อหมานไผหมานมันเนาะ
ผู้บ ริหารดีเด่น <coughs>
ไปหาพักษาพรเจ้า
เอาโพดโพเอาโพดโพบัดนี้
เฮ้ยขอบคุณ
เอาเว้าให้มันจบเรื่อง บ่ทันได้จบเรื่องอยู่
ยามเขาเว้าแล้วบ่ฟังเนาะ
เจริญเจริญนะคะให้รวยรวยร้อยล้านพันล้านเลยบอสเอ้ย
บัดนี้เนาะ ขึ้นไปเทิงฮ้านแล้วไปสังเกตการณ์เขาเจ้ามาด้วยกระแสหรือว่ามาด้วยอิหยังม่วนแท้บ่
กูให้หมูไปกินนะเด้อ
อา
บัดนี้ครูโลงก็แปลงร่างเป็นยายโลง
ป๊าด
นั่น
อืม
แปลงร่างนี่คือเฮ็ดแบบใด
เอาก็ลึบหน้าออก
ลืบอีกแล้วลืบแปลว่าอะไร
ลืบหน้าออก
แปลว่าลบ
การแต่งเนื้อแต่งตัว
ลบอันความเป็นหมอลอกหมอลำศิลปินตลกออก
อืม
อันนี้ก็เป็นคนธรรมดา
คนธรรมดา
เป็นคนธรรมดาที่ว่าคนให้คนจำบ่ได้จั่งซี้นะ
นั่น
เออ
อันนี้ก็
แต่เขาก็จำแกไม่ได้จริงๆนะ
เข้าไปแฝงหน้าเวทีก็ไปฟ้อนไปหยังไป
พอแกลบออก
เราคือคู่ร่ม
สังเกตการณ์
อืม
เขาว่ามัน
เออ ๆ
คู่ลม
<laughs> เหมือนกันเนาะเหมือนอะ
อีหลี
เหมือนครูโลงอะ
ที่ว่า ฟ้องกับว่าคืออีหลี
เขาเจ้าก็ม่วนอีหลี
ติ
เขาเจ้าก็ม่วนอีหลีอีห่าหัวล้านอีหนึ่งเว้ย
อ๋อ ม่วน ม่วนญ้อนอิหยัง
บ่อีห่าหัวล้านอีหนึ่งนี่มา อีอนัต
อืม อืม
ก็เลยว่านมัสการค่ะ
อ๋อ เนี่ยนั่นเดี๋ยวไปหาซ่าเราเด้อ
<laughs> บ่ รู้จักกันนะม่วนมานำกันเออก็เลยว่านมัสการค่ะ
เออ เออ
ม่วนบ่ค่ะ
ใส่เสียยังมุมไหน
เออ
โอ๊ยเราก็ว่าม่วนก็สุดยอดแล้วเนาะ คนก็ม่วนเดะแม่
ธรรมดา ธรรมดาเรามันออกงานใหม่
เออมัน
วงใหม่ ออกวงใหม่
เป๊ะไปดีจ้า
<laughs> บัดนี้คนก็ม่วนอีหลีเดะแม่
ออกวงใหม่มันก็บ่ทันได้เต็มร้อยดอก
แฝงเนื้อแฝงตัวไปอยู่กับประชาชน
อะไรทุกอย่าง อะไรทุกอย่างมันไม่เต็มร้อย
เต็มอยู่
มันต้องมีอะไรขา
ไม่
ด
ก็40ดีกรีแหละ แต่ว่าก็เต็มอยู่นะ <laughs> ก็แฝงตัวเข้าไป
อืมๆ เพราะว่า การทำงานการบริหารของเรามันไม่เต็มร้อยหรอกเพราะว่าเราเปิดวงใหม่
แม่นแม่นแม่เข้าใจ
มันต้องมีที่ติต้องมีหม้องแก้ไข
แม่น
อันนี้เราเปิดนี่บ่ว่า
ต้องนั่น
ปางใดปางนั้นล่ะ
ต้องบอกเขา
อืม
เราเปิดนี่
ต้องบอกเขาว่าไม่ได้มากไม่ได้อะไร
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาพู้นล่ะเจ้ารู้จักบ่ว่าแต่เปิดวงปิดวงว่าแต่เฮ็ดวงเนี่ยข้อยนี่ช่วงข้อยซ้อมนี่ข้อยได้ไปเข้าน้ำเกลือซุปีซุปีแม่เอ๊ย
แม่น เออ แม่สุภาพสิสารภาพให้ฟัง
อืม
ซุปีซุเดือนซุวันซุมื้อเลยแต่กี้แต่ก่อนเนาะมาพ้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆนี่
อือๆ
มีเงินเงินใน
สิเว้าอีหลีเดะแม่จากใจเด้อนี่
จ้ะอีหล่าไปลูกไป
เงินมันอยู่ในโทรศัพท์
เอ้ากลับไปไส
เดี๋ยวมื้อเจอกันเจอกันที่แถวอั่นอะไรวันที่25น่ะ
คือว่าจากใจเนาะแม่เนาะ คือ
บ่มี
มันเหลือวงเดียว
ค่ะ
คำว่าลำเพลิน
ค่ะ
ในโลกมนุษย์
ค่ะ
นี่ลงมาจากเบื้องบน
ค่ะค่ะ
<laughs> ลงมาสำรวจเหลือลำเพลินคำว่าลำเพลินเนี่ยวงเดียวในโลกมนุษย์
อ๋อ
แล้ว
อ่ะ
กระแสอิหยังนี่ เขาฮิตลำเดินขอนลำขอนแก่น
อืม
ครับ
หมอลำหมู่ขอนแก่น
เออ
แล้วเพชรบ้านแพงนี่
ฮะ
มันเป็นวงเดียวที่
ไปไหน
เป็นลำเพลินรักษาลำเพลินอยู่
อย่างเก็บปอง
อืม
อ๋อไปเก็บไป
ก็เลยแบบว่า
จ้า
สังเกตการณ์อยู่ ตอนนั้นก็ยังบ่เป็นที่เฟื่องฟูเลื่องลือปานใด ก็เว้ากับยายป๊อบซ่าเนาะ
อืม ค่ะ
ว่าเรามาสร้างลำเพลินให้มันขึ้นให้มันขึ้นให้คนนิยมลำเพลิน
ค่ะ
ก็เลยเว้ากันว่ามื้อหนึ่งอะคนสินิยมลำเพลิน
อืม
นั่นล่ะแม่
คือตอนนี้น่ะ
อืม
มันก็บ่เหลือหลายคณะดอกก็หมายถึงว่าเป็นลำเรื่องต่อกลอนแล้วก็ลำเพลินก็บ่เหลือหลายคณะปานใดเราก็อนุรักษ์ไว้
จ้ะ
ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาให้กำลังใจหลายๆ
จ้ะ
บ่คือสมัยแต่กี้เนาะสมัยนี้โลก social เนาะ
แม่นๆๆๆ
อยู่ไสก็รู้จักกันหม
อยู่ไสก็รู้
ดเพราะฉะนั้นเพิ่นก็มาให้กำลังใจเรานี่ก็ถือว่าบ่ขอบบุญขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ
จ้ะ
FC ทั่วโลกที่ว่าเฮ็ดให้สาวน้อยได้ประสบความสำเร็จ
แต่ว่าตอนนี้เด้อแม่ คำว่าหมอลำเพลินนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคืออันดับหนึ่ง
ค่ะใช่
อันดับหนึ่งเท่านั้น บ่มีผู้ใดมาแข่งได้
ใช่ๆๆๆใช่ไม่มีเอยเราก็บ่ย้องเจ้าของปานนั้นดอก
อืม บ่แม่น หนูบ่ได้ญ้องเจ้าของ หนูญ้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไผสิว่าว้าย อวดใส่แต่เอิกเจ้าของสิว่าเดะ
บ่จริงๆ
อืม
บ่ผู้เว้าถึงแต่กี้เนาะแม่เนาะ มันก็บ่คือซุมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่กี้การแสดงการหยังมันดีเบิดซุอย่างคือเอกลักษณ์ทุกอย่าง เอกลักษณ์คารามวัฒนธรรมอีสานนี่
<clears throat> ค่ะ
ว่าคืนลำเพลินคือทุกอย่างครบบริบูรณ์ แต่ว่ากระแสโซเชียลมันยังบ่ดัน แต่ตอนนี้คือว่าคนนี่มักแบบนี้ จนหมอลำวงอื่นก็ต้องมาปรับเป็นแบบนี้
อืม
ต้องมาปรับให้ว่าเต้ยหลายๆม่วนหลายๆ
อืม
แต่กี้ลำเพลินเนาะแม่เนาะมีแต่ฟ้อนมีแต่ม่วน
ค่ะ <clears throat>
รำไปแหน่มีแต่เต้ยจะเกิดทันอยู่เดะ
โอ
สมัยนั้นก็ได้
๊ยเนาะ เอา
เอาจั่งซั้นล่ะแต่ว่า
เราก็ผ่านพ้นไปด้วยดีอยู่ดอก เป็นงาน
หมื่น
เป็นปีอีก คือผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่งเออ
เป็นอีกปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็เร็วเร็วดอกเออ
เร็วๆว่าหันมาปิดบัดนี้มาเปิดแม่เอ้ย
คราวเดียว ตอนนี้ยังบ่ทันได้ออกพรรษาอยู่
ยายโหลงยังบ่ทันได้เปลี่ยนทรงผมอยู่
เออ บ่ทันได้ออกพรรษาแล้วก็ไปอีกล่ะ
จ้า
มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเราก็สิออกเดินทาง
จ้าเอาจั่งซั้นล่ะแม่หนูไปนอนก่อน
สิไปนำบ่หั้นนี่มื้อนี้
ไปแล้วเนาะ
ไปมื้ออื่น
โอเคจ้า
เจ้าแสดงว่าเจ้าไปนำวงตลอดแม่นบ่
มื้ออื่นบ่ได้ไปมื้ออื่นพักค่ะมื้อฮื้อน่ะไปกาฬสินธุ์
บ่ มื้อนี้วันที่24เดะ มื้ออื่น 25เดะ
โอ้แม่นๆๆๆโอ๊ย
เอ อมื้ออื่นไปมื้ออื่นนะจ๊ะ
จ้าไป
มื้อนี้พักค่ะ มื้อนี้พักให้โอกาส
ไปทุกมื้อค่ะเพราะว่าลูกอยู่นี่
เจ้าไปทุกมื้อแม่นบ่ ต้องได้
ถิ้มบ่ได้
เดี๋ยวนี้มาอยู่นำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเจ้าได้ต้องได้ขึ้นนำเขาตลอด
แม่นมาอยู่สาวน้อย ต้องขึ้น
โอ
บ่ให้ขึ้นก็
้
เอ้ามาอยู่
ขึ้น
บ่ให้ขึ้นก็ต้องขึ้น
แล้วบอก
เออบ่เอา
ป๊าด
เจ้ามาอยู่แล้วบอก
เงิน ก็อยู่ล่ะเนาะ
คือดื้อคือมึนแท้
บ่ อยู่จั่งใดข้อยก็ขึ้นทุกฉาก
แม่น
อืม
เพราะว่าแม่นเจ้ามา
บ่ให้ขึ้นข้อยก็ขึ้น
เพราะว่าแม่นเจ้ามาเอายอดวิว
เออ
เป็นบ้าติ
เลาสิมาแทนแม่ใหญ่
ยอดวิวข้อยหลายกว่าหยังนี่
เลาสิมาแทนแม่ใหญ่ป่วง
คนติดตามข้อย2 ล้านพู้น
โอ้
ข้อยขี้คร้านบ่มีแนวเฮ็ดข้อยก็มาหาแนวเฮ็ดนะแต่ว่าข้อยบ่ยืนอยู่หลังตู้มื้อนี้รถตู้มื้อนี้โอ๊ยหมานหมานนี่พยานให้
หมานติ พยัน
นี่ๆถามนี่
โอ้
เอาจั่งซั้นล่ะแม่หนูไปนอนก่อน
เอาขอบคุณค่ะ
พี่
เดี๋ยวเราจั่งคุยกัน
ผู้บ่าวซ้ำน้อยมาติดบ่
เออว้าย 3คนพู้นมาเทื่อเดียว
คันมา เบิ่ง
แม่นบ่
จ้า
แต่ว่าคันพ้อเห็ดระโงกก็อย่าลืมเด้อล่ะ
เจ้าคือบ่ถ่ายรูปไว้ให้ข่อยเบิ่งแหน่
จ้าเห็ดระโงกเอามาฝากแม่โดยตรงรู้ว่าแม่สุภาพมักเห็ดระโงกกับเห็ดไข่
มักหลาย แซ่บหลาย เอาขอบคุณค่ะแม่ใหญ่โล่งโหงตี่
โอ้ยหมานลายหมานใหม่ตัวนี้
เอาอีนี่มันบ่เมือบ้านเมือช่องติเหรอมึงสิมาเก็บไว้ที่ซอยเขาติ
จ้าทารถอยู่จ้า มันแจ้ง
<laughs> มาเก็บไว้ที่ซอยเขาบ่ <laughs>
มันก็ม่วนเนาะแม่
น้ำตาลน้ำหวานน้ำขม โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะจ๊ะ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ